สวัสดีครับ ผมจากบริษัทบ่อไทยเครื่องมือการเกษตรนะครับ วันนี้เป็นสินค้าอีกตัวหนึงนะครับ ที่ผมได้ทำการจดสิทธิบัตรไว้นะครับ ตัวนี้เป็นล้อพายกันจมสำหรับรถไถนะครับ ตัวนี้มีทุกรุ่นทุกขนาด แต่ข้อดีของตัวนี้นะครับ เราสามารถพับเก็บได้แบบนี้นะครับ ง่ายสำหรับการเดินทางนะครับ ตัวนี้เสร็จแล้วเมื่อถึงที่เราต้องการจะใช้นะครับ เราก็กางออกมาใช้งานได้ครับ สะดวกสบายนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะใช้เวลากางทั้งหมดกี่นาทีนะครับ เริ่มเลยครับนี่นะครับ จับเวลานะครับ ตอนนี้แนะนำให้รถทุกคันรถไถที่ลงนาใช้นะครับ เพราะว่าข้อดีคือไม่จมนะครับแล้วก็ไม่ติดหล่มนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมัน จะสังเกตว่าตอนที่เราไถหรือเราใช้โรตารี่ตีนานะครับ ที่จะมีการฟรีของล้อจะทำให้สิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ พอเรามีล้อพายตัวนี้ก็จะประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ กางพร้อมใช้งานได้แล้วครับ ตัวนี้ ก็ง่ายๆครับ ใช้เวลาแค่ 30 วินาทีนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับการปรับขนาดรูได้ด้วยนะครับ จะให้สั้นหรือยาวนะครับ ปรับง่ายนะครับ เดี๋ยวดูทีมช่างปรับให้ดูครับ เป็นสินค้าใหม่ของโรงงานนะครับ ตัวนี้ เป็นสินค้าใหม่ของโรงงานเลยครับ ใช้เหล็กหนานะครับ แข็งแรงนะครับ ตัวนี้ ใช้งานง่าย เวลาเดินทางก็ปลอดภัยครับ เพราะเราพับเก็บได้นะครับ ตัวนี้อันนี้จะเป็นยาวขึ้นนะครับ จะเสมอกับล้อเลยนะครับ ตัวนี้ มีทุกรุ่นทุกขนาดนะครับ เหมาะกับรถทุกรุ่นเราทำตรงรุ่นไปเลยนะครับ ใส่ได้เลยไม่ต้องไปแปลงอะไรนะครับ ใช้งานง่ายมากครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะยาวขึ้นนะครับ จากเมื่อกี้ที่สั้นนะครับ อยู่ที่ลูกค้าครับชอบสั้นชอบยาวปรับได้หมดเลยครับนี่ครับปรับขนาดก็แค่ย้ายรูครับใช้งานได้เลยสะดวกสบายครับ เวลาไถหรือตีโรตารี่ก็จะไม่ติดหล่มนะครับล้อไม่ฟรีไม่กินน้ำมันนะครับนี่ครับความยาวผมชอบตรงนี้ที่มันพับเก็บได้ เวลาเราเดินทางเนี่ยครับมันปลอดภัยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็เวลามาถึงนาแล้วก็กางภายในแค่เวลา 30 วินาทีครับหนึ่งข้างกางแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็ไถได้เลยนะครับ ตัวนี้นี่กางเป็นความยาวแล้วนะครับ ยาวเสมอล้อแล้วแต่เราจะพับเก็บไปด้วยนะครับ ตอนกางเราไม่ต้องทำการย้ายอะไรนะครับแค่พับเก็บเดี๋ยวเรามาดูพับเก็บครับทีมงานครับ เก็บง่ายๆครับตัวนี้ ออกแบบด้วยคอมพิวเตอร์ทั้งหมดนะครับ ตัดด้วยเลเซอร์ทุกชิ้นนะครับ ตัวนี้จะทำให้ความแม่นมากครับตัวนี้ ไม่มีปัญหาการใช้งานเหล็กหนานะครับ ตัวนี้ กางออกมาแล้วก็ยังพับเก็บได้อยู่นะครับ เนี่ยครับพับเก็บได้เหมือนเดิมครับ ตอนกางสังเกตว่าตอนที่รูในนะครับ ที่สั้นประมาณนี้ของล้อนะครับ ตัวสี่เหลี่ยมนี้จะอยู่ใกล้กันนะครับนี่เรากางออกแล้วก็จะห่างกันพับเก็บได้ตลอดเวลาครับไม่ว่าจะสั้นหรือยาวนะครับสินค้าบ่อไทยครับคุณภาพแน่นอนฝากติดตามด้วยนะครับ สินค้าใหม่ๆเรามีปีนี้มีเยอะมากนะครับขอบคุณครับ